สัมมาอะระหัง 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 บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ สาธุ